ทาสรักพญามังกร ตอนที่5กรงขัง สรัญรัตน์ ถูกพามายังบ้านหลังใหญ่ ใหญ่กว่าบ้านอัครบริรักษ์จนน่าจะเรียกว่าคฤหาสน์เท่าที่เห็นภายนอก เป็นบ้านสองชั้น ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นผสมผสานกับสไตล์กรีกโรมันได้อย่างน่าทึ่ง เธอไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่กี่คน แต่ถึงจะอยู่รวมกัน20คน เธอก็ว่ามันยังใหญ่เกินไปด้วยซ้ำ พอเข้ามาก็เห็นคนรับใช้ช่วยกันทำความสะอาด พวกเขาไม่มีใครหันหน้ามาสนใจเธอแม้แต่คนเดียว เธอถูกดันหลังให้เดินเข้าไปเรื่อยๆ กระทั่งเลี้ยวลงบันไดที่ทอดลงไปยังชั้นใต้ดิน ถึงได้รู้ว่าบ้านหลังนี้ที่จริงแล้วมี3ชั้น สรัญรัตน์ มองชั้นใต้ดิน ซึ่งมีพร้อมทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นสำหรับดูทีวี มีตู้เย็นเล็กๆ น่ารัก และเคาน์เตอร์สำหรับเตรียมอาหาร ถัดไปจะเห็นอ่างจากุชชี่ขนาดใหญ่ และห้องนอน นี่เป็นที่ที่คุณต้องอยู่ คุณจะไม่มีสิทธิ์ออกไปไหน นอกจากเดินไปเดินมาอยู่ในนั้น ประตูที่คุณผ่านลงบันไดมาจะถูกปิด และคนเดียวที่สามารถเข้าไปในนี้ได้ คือคุณชายหยาง สาวน้อยมองรอบๆด้วยความประหลาดใจ เธอคิดว่าจะต้องอยู่ในกรงขัง ที่มีเหล็กเส้นใหญ่เป็นลูกกรง แต่ที่เห็นนี่มันแตกต่างจากความคิดโดยสิ้นเชิง ทำไมฉันถึงได้อยู่ในนี้ อันที่จริง คุณชายหยางของคุณน่าจะส่งฉันไปตกระกำลำบากมากกว่า จะให้อยู่สุขสบายแบบนี้ เพราะคุณชายหยางเป็นคนดีกระมัง แต่ไม่ต้องห่วง ถึงที่นี่จะดูสวยหรู ไม่เหมาะกับทาสสาวอย่างคุณ แต่ที่นี่ก็กักกันอิสรภาพของคุณได้ทุกอย่าง คุณไม่มีทางหนีไปไหนได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำในห้องนี้ ไม่ว่าจะตรงนี้ ห้องนอน หรือแม้แต่ในห้องน้ำจะอยู่ในสายตาของคุณชายหยางทุกอย่าง แล้วเธอก็เงยหน้ามองเพดานเพื่อหากล้องที่คิดว่าจะติดไว้แน่นอน เราก็ต้องถอนหายใจยืดยาวเมื่อเห็นมันฝังอยู่ใต้เพดานทุกมุมห้อง แบบนี้ไม่ว่าเธอจะทำอะไร เขาคนนั้นก็เห็นหมด ถ้าเขาจ้องมองเธออยู่ จะมีอาหารสอดเข้ามาทางช่องประตู แล้ววางอยู่บนโต๊ะทั้ง3เวลา คุณไม่ต้องกลัวอด แต่คุณจะต้องล้างถ้วยชามเอง แล้ววางบนโต๊ะตัวเดิม จะมีคนมาเก็บมันออกไป หมดหน้าที่ของผมแล้ว ผู้ชายคนนั้นบอกเสร็จ แล้วก็แยกตัวกลับขึ้นไปเงียบๆ ด้วยความอยากรู้ทำให้เธอเดินตามเขาไป แล้วลองเปิดประตู แต่ก็พบว่ามันล็อกแน่นหนา ที่บานประตูมีช่องสวิงพับเข้าออก ขนาดที่สามารถสอดอาหารเข้ามาได้ พวกเขาไม่ใช้วิธีการเปิดประตู แต่ใช้วิธีการแทรกมือเข้ามา ราวกับให้อาหารสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่ง น้ำตาหยดใสๆกลิ้งลงมาบนพวงแก้ม หมดกันแล้วชีวิตที่เหลือ การได้มีชีวิตอยู่ในห้องขังเลิศหรูก็ไม่ต่างจากการมีชีวิตอยู่ในคุกรอวันประหาร แต่เธอจะหวังอะไรมาก แค่ได้มีลมหายใจ รอวันที่จะได้กลับไปหาพ่อแม่อีกครั้ง ไม่ว่าจะนานแค่ไหน จะมีกี่วัน กี่เดือน กี่ปี เธอก็จะทน คิดแล้วก็เดินเข้าไปในห้องนอน มองเตียงขนาด3 ฟุตสำหรับนอนคนเดียว แล้วคล้ายจะเบาใจ คิดไปเองว่าเตียงเล็กๆ ต้องมีไว้สำหรับนอนคนเดียว คงไม่มีใครคิดจะมานอนเป็นเพื่อน ถ้าคิดก็คงเตรียมเตียงใหญ่กว่านี้ไว้แล้ว ในห้องนอนก็ไม่ต่างจากด้านนอก ไม่เห็นแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ เห็นแต่แสงไฟนีออน และความเย็นจากเครื่องปรับอากาศ ความเย็นขนาดนี้ก็มากพอสำหรับห้องที่อยู่ใต้ดิน ที่จริงไม่ต้องเปิดเลยก็ได้ น่าจะเย็นพอสมควร แล้วเธอก็มาหยุดมองตัวเองในกระจกบานใหญ่ สภาพของเธอในตอนนี้ดูน่าเกลียดเหลือเกิน ดวงหน้าเปื้อนคราบเครื่องสำอางเลอะเทอะไปหมด ดวงตาแดงช้ำ ริมฝีปากบวมเจอ แต่สิ่งหนึ่งช่างน่ารังเกียจนัก นั่นก็คือกี่เพ้าสีแดงตัวนี้ แล้วเธอก็กระชากชุดสวยที่แสนจะน่าชังออกจากร่าง ก็เพราะชุดนี้ทำให้เธอมีสภาพไม่ต่างจากเศษขยะเน่าเหม็น เธอเกลียดมัน เกลียด เกลียด เกลียดความเป็นจีนแผ่นดินใหญ่ ทำไม ทำไม <laughs> หยางโจหมิง คุณมันไม่ใช่คน สรันรัตน์ไม่รู้เลยว่าเสียงร้องไห้คร่ำครวญและการกระทำทุกอย่างของเธอ ทั้งฉีกทึงชุดกี่เพ้า ทั้งกรีดร้องและบริพาท กิริยาอาการทรุดฮวบลงไป เนื้อตัวสั่นเทิ้มอยู่บนพื้น บัดนี้อยู่ในสายตาสีสนิมของคนที่เธอบอกว่าไม่ใช่คน หยางโจหมิงมองหญิงสาวผ่านจอมอนิเตอร์ บนโต๊ะทำงานใหญ่ในห้องทำงานบนสำนักงานดวงตาคู่นั้นเย็นชาไร้ความรู้สึก หากแต่ยังจับจ้องเธอทุกขณะ แทบจะเรียกว่าไม่คลาดสายตาเลยก็ว่าได้เธอบริสุทธิ์เขาไม่เถียง เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากเธอแต่ในเมื่อพวกระยำนั่นส่งเธอมาให้เขา เขาก็จะทำให้มันรู้ว่าเวลาที่ คนหนึ่งรู้สึกเดียวดายเหมือนยืนอยู่บนนรกเพียงลำพังมันเป็นยังไง ทั้งเธอและพ่อของเธอจะต้องรู้สึกไม่ต่างกัน คุณชายครับเป่าปงเรียกพญามังกรดำละสายตาจากจอมอนิเตอร์เขารับซองสีน้ำตาลที่เป่าปงส่งมาให้เปิดและหยิบของที่อยู่ภายในออกมา ปัง เสียงตบโต๊ะดังคับหูตาสีสนิมวาวโรจน์จนแม้แต่เป่าปงก็ยังไม่กล้าสบตาเหมยลี่ตกระกำลำบากขนาดนี้ได้หรอ ไอ้ทัชชัย มันไม่คิดจะดูแลน้องสาวฉันให้ดีกว่านี้หรือไง ไอ้บ้าเอ้ยมันน่าจะถูกกระทืบให้จมธรณีนัก ภาพของหยางเหมยลี่ซึ่งเดินไปมาอยู่ในบ้านหลังเล็กท่ามกลางทุ่งหญ้าที่ขึ้นสูงจนน่าหวาดกลัว ถูกมือใหญ่ กำจนยับย่นด้วยความโกรธแค้น จะให้ส่งคนไปรับคุณหนูกลับมาเลยไหมครับไม่ต้องชายหนุ่มมองหน้าจอมอนิเตอร์ ตาคมวาวหรี่ลงเล็กน้อยเมื่อภาพตรงหน้าเป็นภาพของสรันรัตน์เกือบจะเปลือยเปล่า ในเมื่อเหมยลี่อยากเลือกทางเดินตัวเองฉันก็จะให้เธอรู้ว่าความลำบากยากเข็ญมันเป็นยังไงเหมยลี่จะต้องได้ประสบการณ์ที่ไม่น่าจดจำในครั้งนี้หมายความว่าคุณชายจะให้คุณหนูอยู่กับไอ้ทัชชัยต่อไปงั้นหรอครับหยางโจหมิงไม่ตอบแต่ลุกขึ้นแล้วปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งหมดแล้วเดินออกไปจากห้อง สรันรัตน์รู้สึกสดชื่นขึ้นมาบ้างเมื่อได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าจนสบายตัวแต่ไม่สบายใจ ร่างอิ่มนอนเอามือก่ายหน้าผากครุ่นคิดถึงบิดามารดา ป่านนี้พวกท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะสมองคิดไปต่างๆนานาจนความง่วงเริ่มครอบงำดวงตากลมโตเคลิบเคลิ้มปลือปอยจวนเจียนจะหลับ แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อประตูห้องถูกผลักเข้ามาหยางโจหมิงยืนจังก้าเหมือนซาตานได้กลิ่นเลือดหอมฟุ้ง ดวงหน้าหล่อเหลาแข็งกระด้างเรียบเฉยเขามองตรงมาที่เธอไม่พูดจาจนสรันรัตน์ต้องเบียดตัวเองเข้าหาผนังห้อง หากแทรกกายฝังเข้าไปได้เธอคงทำโดยไม่จำเป็นต้องคิด ท่าทางหวาดกลัวจนขวัญผวาท่าทางหวาดกลัวจนขวัญผวาทำให้มุมปากลึกกระตุกขึ้นมาเพียงเล็กน้อย ร่างสูงก้าวเข้าไปใกล้พร้อมกับถอดเสื้อสูทและเนคไทโยนไปบนเก้าอี้บุนัวมุมห้องหญิงสาวกลัวจนตัวสั่นอยากถามแต่ลิ้นของเธอเกิดแข็งขึ้นมาซะอย่างนั้นได้แต่มองตามเสื้อที่ปลิวออกไปจากร่างสูงทีละชิ้นจะไม่ถามหน่อยหรอว่าฉันจะทำอะไรเธออยากถามแต่พูดไม่ออกจะทำยังไงดี อ๋อฉันลืมไปว่าเธอชินชากับเรื่องพรรค์นี้งั้นจะรออะไรล่ะถอดเสื้อผ้าของเธอออกซะแล้วนอนลงรอฉันได้แล้วอย่าให้ฉันต้องเสียเวลาจัดท่าทางให้เธออีกคุณจะทำอะไร ไม่นะสรันรัตน์เบือนสายตามองขายาวๆที่กำลังก้าวเท้าเข้ามาใกล้ๆยิ่งใกล้หัวใจของเธอก็เหมือนจะหยุดเต้นแล้วเธอก็ตัดสินใจลุกขึ้นกระโจนออกจากเตียง คิดจะหนีให้ถึงที่สุดก่อนที่เขาจะทำอะไรเธอได้สมใจแต่ความเร็วของเธอที่คิดว่าแน่ก็ถูกคนเร็วปานจรวดที่แน่กว่าตะครุบเอาไว้ คิดจะเล่นเกมได้จับหนูกับพญามังกรอย่างฉันเร็วไป10 ปีละมั้งปล่อยฉันนะเธอดิ้นขลุกขลักอยู่ในอ้อมกอดอุ่นไออุ่นของเขาทำให้รู้สึกวาบหวามตามเนื้อตัวพยายามละสายตาจากอกกว้างกำยำแข็งแกร่งเงยหน้าขึ้นมองปลายคางบึกบึนของพญามังกร แต่เพียงแค่ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความหวาดกลัวประสานเข้ากับดวงตาคมกริบสีสนิมเรียวปากบางเฉียบกระพุ่งวาบลงมาหาอย่างแม่นยำเสียงอื้ออึงอึกอักที่สรันรัตน์เปล่งออกมา หากแต่ดังเพียงในลำคอเท่านั้น มือเล็กทุบตีแผงอกกว้างจนเจ็บ จุมพิษรงทันที่หยางโจหมิงตั้งใจมอบให้รุนแรงและคนเร่าร้อนเรียวลิ้นหนาตวัดเข้าไปในอุ้งปากอุ่นรุนแรงรุกเร้าอย่างเอาแต่ใจแต่ไม่เปิดโอกาสให้เธอได้หนีความวาบหวามกำเนิดขึ้นในหัวใจดวงน้อยร่างนุ่มค่อยๆอ่อนระทวยทิ้งตัวลงพิงร่างใหญ่อย่างสิ้นเรี่ยวแรงหยางโจหมิงกระตุกมุมปากยิ้มหมิ่นหมิ่นทั้งที่เรียวปากได้รูปก็ยังบดคลึงดื่มด่ำความหวานแหลม มือใหญ่ประคองศีรษะเล็กไว้มั่นไม่ให้เธอเบี่ยงหน้าหนีได้ถนัดเข้าจับจองพื้นที่ในปากหวานซึมซับความหอมหวานอย่างอุกอาจ ร่างกายสูงใหญ่กำลังตื่นเพลิดไปกับความงามที่แตะต้องได้ เธอทั้งหวานอวบอิ่มไปทั้งตัวเหมาะแก่การเจริญพันธุ์ยิ่งนักกลิ่นกายของเธอที่หอมชวนให้ลุ่มหลง ยิ่งเธอระทดระทวยพิงอกกว้างยิ่งเธอเงอะงะอาการที่ดูจะไม่ประสาทำให้เขาอยากค้นหาความจริงว่าสิ่งที่เธอแสดงอยู่นี่มันใช่ตัวตนที่แท้จริงของเธอหรือเปล่าแต่สำหรับคนของตระกูลอัคราบริรักษ์คงเจนจัดในทุกเรื่อง ยิ่งเรื่องชั่วช้าสามานคงยิ่งถนัดแม่คนนี้ก็คงจะเวอะหวะมาแล้วคิดแล้วเขาก็ผลักสรันรัตน์จนล้มหงายลงบนเตียง ร่างอิ่มแม้จะตกใจ แต่ดวงตาของเธอก็ปลือปลอยบอกชัดว่าเธอติดใจในรสสวาทที่เขามอบให้ฉันอยากรู้นักว่าพวกมันสั่งสอนเธอมาด้วยอะไรถึงได้ดั่งใจพวกมันนักสรันรัตน์พยายามยันกายขึ้นดึงสติที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดให้กลับคืนมาแต่หยางโจหมิงก็ปรีเข้าไปกระชากเสื้อผ้าที่ติดร่างออกเพียงอึดใจเดียวหญิงสาวก็เปลือยเปล่าอวดร่างงามให้ดวงตาสีสนิมจับจ้อง แต่ฉัน นับถือพวกอัครบริรักษ์อย่างหนึ่งพวกมันเลือกคนมายั่วฉันได้เก่ง เธอสวยฉันไม่เถียงเธอยั่วฉันได้ขึ้นฉันพอใจแต่จะให้พอใจมากกว่านี้ ฉันคงต้องพิสูจน์สักหน่อย ว่าเธอมีดีอะไร นอกจากภายนอกที่สวยไร้ที่ติภายในเธอจะสวยแบบนี้หรือเปล่า แต่ ฉันคิดว่ามันคง เน่าเฟะ จนไม่มีชิ้นดีมากกว่า ถ้าคุณคิดอย่างนั้น ก็ปล่อยฉันไปสิ คุณคงไม่ต้องการนอนกับผู้หญิงที่เน่าเฟะอย่างฉันหรอกใช่ไหมหญิงสาวดันตัวขึ้นนางพิงผนังห้องเธอปิดบังความสาวด้วยการไขว้มือและงอขาขึ้นมาไม่ให้เขาเห็นแต่นั่นเป็นสิ่งที่เธอคิดผิดถนัดตรงกันข้ามการนั่งแบบนี้เป็นการยั่วเขา ให้ไม่อาจละสายตาไปจากสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่กลางระหว่างข้อเท้าสรันรัตน์มองตามสายตาจึงไขว้เท้าเข้าหากัน หน้าตาแดงเถือกเพราะความอับอายหาที่เปรียบไม่ได้ น้ำตาปริ่มเบ้าตาจนเกือบจะหยดลงมาคลอสองแก้ม หากเพียงกระพริบตาแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เธอได้แต่จ้องหน้าเขาบังคับสายตาไม่ให้เลื่อนลงไป ร่างอิ่มสั่นเทิมทั้งตื่นกลัว หวาดผวา ทว่าท่ามกลางความรู้สึกเหล่านี้มีสิ่งหนึ่งที่กำลังก่อตัวขึ้นเงียบๆนั่นคือความอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเธอ ใช่หรือฉันจะโยนเธอออกไป ให้พวกที่อยู่ข้างนอกดี พวกมัน ชอบซะด้วยสิแบบเธอเนี่ยอย่าขอร้องนะคะ อย่าทำกับฉันแบบนั้นถ้าคุณต้องการฉันก็จะให้ แต่อย่าส่งฉันไปให้ใครเลยนะคะ <laughs> นี่ไงล่ะตัวตนที่แท้จริงของเธอแง่ล่ะระหว่างฉันกับพวกมันข้างนอกเป็นใคร ก็ต้องเลือกฉันทั้งนั้น ไม่ค่ะฉันไม่ต้องการอย่าทำอย่างนั้นนะคะจะให้ฉันไหว้ก็ได้ ว่าแล้วก็ยกมือขึ้นเตรียมจะทำอย่างที่พูดหยางโจหมิงไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้นเขาจึงกระชากข้อมือเล็กร่างเล็กมาหาตัว ไม่จำเป็นหรอกเพราะฉันไม่ใช่พระเจ้าหรือเทวดาของเธอ แต่ฉันเป็นซาตานที่รักจะเห็นเธอถูกทรมานมากกว่า หยางโจหมิงมองร่างงามด้วยดวงตาหิวกระหาย ผิวของสรันรัตน์ขาวผุดผาดอมชมพู ดูบอบบาง จับนิดจับหน่อยก็เป็นรอยแดงปื้นๆ น่าแปลกที่เขาคิดว่าเธอเน่าเฟะ แต่กลับไม่ชอบใจที่ทำให้ผิวสวยๆเกิดรอยแดง ทว่าพอนึกไปถึงทัชชัย ชายหนุ่มก็ยิ้มเหี้ยมและสะบัดร่างนุ่ม ขึ้นมาบดขยี้จูบเร้าร้อน สรันรัตน์ร้องอยู่ในลำคอ ร่างกายเปลือยเปล่าที่หนาวสั่นกำลังร้อนขึ้นเรื่อยๆ มือใหญ่ของเขา ลูบคลึงไปทั่วร่างกาย ปลุกเร้าให้เธอตื่นเพริด ทั้งที่ความจริงไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น ในเมื่อสาวน้อยคนนี้เป็นทาสของเขา หากแต่พญามังกรดำมิอาจทำอย่างที่ใจคิด เพียงแค่ร่างนุ่มระทดระทวย ทิ้งตัวลงนอน เขาก็ขึ้นทาบทับ จับจองพื้นที่บนร่างสวย ด้วยริมฝีปาก ครอบครองเนื้อนุ่มเนียน บริเวณลำคอระหง หญิงสาวผวาเฮือกไปกับการปลุกเร้า ร่างของเธอ คล้ายกำลังจะเป็นไข้ เนื้อตัวร้อนระอุ เหงื่อซึมออกมาทีละนิด เธอไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ที่รู้ก็คือการตื่นเต้น และรอคอยบางสิ่งบางอย่าง เวลานี้น้ำตาที่คิดว่าจะไหลอาบสองแก้ม ให้สมกับความเสียใจ กลับเลือนหายไป มีเพียงเสียงที่เปล่งออกมาเท่านั้น เธอไม่สามารถบังคับให้มันหยุดได้ ซ้ำร้าย มือก็ยังป่ายเปะปะ ไปทั่วบ่ากว้างอย่างน่าละอาย ทำไม เธอถึงทำตัวหมดคุณค่าได้ขนาดนี้ ศักดิ์ศรีของความเป็นอัคราบริรักษ์หายไปไหน เธอควรจะต้องต่อสู้ปัดป้อง หรือห้ามปรามเขาบ้าง แต่ที่กำลังทำอยู่คือการสมยอม หยางโจหมิงเองก็หลงลืมความเป็นศัตรูตัวฉกาจไปเสียสนิท เขากำลังหลงใหลกับเสน่ห์อันล้นเหลือของเธอ ไม่ว่าจะเป็นมือ หรือแม้แต่เรียวปาก แต่ต้องผิวกายเนียนละเอียดตรงไหน ก็ทำให้เขาพึงพอใจ จนเกิดความฮึกเหิม มือหนา จับไปทั่วร่างกาย รสชาติหวาน ราวกับเกิดมาเพื่อเป็นของเขาโดยเฉพาะ อุ๊ย สาวน้อย อุทานเสียงหลง ดวงตาเบิกกว้างเล็กน้อย ร่างกายของเธอเกิดความร้อนร้อนหนาวหนาวจนยากจะบังคับ ร่างนุ่ม ส่ายไหว ตามแรงสัมผัส พริ้วไหว เหมือนเสียงดนตรีหวาน น่าเคลิบเคลิ้ม ทรีตาลง เพื่อรับน้ำหนักบนปลายนิ้ว ฝังเล็บลงบนบ่ากว้างอย่างไม่รู้ตัว พญามังกรดำดูเหมือนจะกระหายไข้รัก ลุกร้อน จนต้องเลื่อนตัวผละออกจากความงาม ฝังใบหน้าลงบนแผ่นท้องราบเรียบ จุมพิตรอบๆสะดือของเธอ สวยมาก ข้างนอกสวย สวยจนฉัน อยากจะครอบครอง ว่าแล้ว เขาก็จัดการทำอย่างที่พูดสรันรัตน์บิดกายไปมาเป็นเกลียวคลื่น ต้นขาเรียวสวยสั่นระริกทว่ามือของเขากลับดันให้มันกว้างออก ความเป็นสาวที่แม้แต่เธอก็ยังไม่ค่อยได้สัมผัส บัดนี้กลับถูกคนใจร้ายครอบครอง แต่นั่นทำให้น้ำตาไหลออกมาทางหางตา ไม่ใช่เกิดจากความเจ็บปวดร้าว หากแต่เกิดจากความรู้สึกที่แตกกระจายอยู่ในช่องท้อง คุณชายหยางเข้าไปในดินแดนหฤหรรษ์เขาขมวดคิ้วให้กับสิ่งที่ได้สัมผัส แต่แล้วก็ต้องเหวี่ยงมันทิ้งอย่างไม่ใยดี บอกกับตัวเองว่ามันเป็นแค่สิ่งที่อัคราบริรักษ์ช่วยกันปั้นแต่ง วิวัฒนาการทางการแพทย์ล้ำสมัยไปถึงไหนๆ แล้วใยจะทำให้ผู้หญิงดูสวยสดกลับคืนสภาพดังเดิมไม่ได้ ร่างสูง ผละห่าง คอมร่างนุ่ม ดวงตาคมกริบ จ้องมองใบหน้าที่กระจ่างใส พลันได้เห็นน้ำตาที่ไหลออกมาจากหางตา ความขุ่นข้องก็บังเกิดขึ้น จนต้องสบถเสียงโครม ให้ตายสิ เธอเสียใจที่ฉันกำลังยัดเยียดตัวเอง ให้งั้นเหรอ หืม ฉันขอบอกว่า ถึงเธอจะร้องไห้ จนน้ำตาเป็นเผาเต่า ฉันก็ไม่มีวันสงสาร หรือเห็นใจพวกอัคราบริรักษ์แน่นอน นี่มันแค่เริ่มต้น เตรียมตัวรับการลงทัณฑ์จากฉันได้เลย หยางโจหมิงลุกขึ้นยืน เพื่อเปลื้องกางเกงของตัวเองออก เขารีบร้อน จนเธอไม่ทันได้สูดลมหายใจ ให้ชุ่มปอด ร่างหนาก็ปีนขึ้นมาทาบทับ มนทชัยพยายามติดต่อสรันรัตน์ผ่านมือถือ แต่ว่าโทรเท่าไหร่ก็ไม่มีการตอบรับใดๆ จากเธอ ปลายสายเป็นสัญญาณว่าง แต่ทว่ากลับไม่มีคนรับ เขาเริ่มกระวนกระวายใจ จนนั่งไม่ติด ภายในห้องนอนบนอาคารพาณิชย์3คูหา ซึ่งประกอบกิจการค้าทองของครอบครัว จะเห็นร่างสูงเดินวนไปเวียนมา อย่างไม่รู้จะทำยังไง น่าแปลกใจไม่น้อยที่อยู่ๆ เขาก็ติดต่อเธอไม่ได้เสียอย่างนั้น ทั้งที่เมื่อ3วันก่อน เขายังคุยเล่นกับเธอ ยังได้ทานบัวลอยไข่หวานจากฝีมือของเธออยู่เลย ความเป็นนักกฎหมายเริ่มมองเห็นความผิดปกติ ชายหนุ่มตัดสินใจจะไปหาเธอที่บ้านอัคราบริรักษ์ จะไปไหนตะมน วันนี้มีว่าความไม่ใช่เหรอลูก มารดาของเขา พอเห็นลูกชายสาวเท้าเร็วๆ กำลังจะเดินผ่านไป แล้วยังสวมชุดสบายๆ อย่างเสื้อยืดกางเกงยีน ไม่ใช่ชุดที่เหมาะสมกับการไปพบลูกค้าเท่าไหร่นัก เธอก็ร้องถาม ผมโทรไปเลื่อนแล้วครับ พอดีผมมีเรื่องร้อนใจนิดหน่อยนะครับ คุณแม่ เมื่อถูกถาม คนเป็นลูกก็จำต้องหยุดขายาวๆ ที่ก้าวเร็ว เกือบจะเท่าหัวใจที่ติดปีก เพื่อตอบคำถามมารดาเชิงขอคำปรึกษา เกิดอะไรขึ้น มีใครเป็นอะไร หรือทำอะไรให้ลูกไม่สบายใจกัน ตันหยงครับ เธอไม่ยอมรับโทรศัพท์ผมเลย วันนี้ตั้งแต่เช้าจนตอนนี้ผมโทรหาเธอตลอด มือถือเธอก็เปิดนะครับ แต่ไม่มีคนรับ ผมเกรงว่าเธอจะเกิดอันตราย ก็เลยว่าจะไปที่บ้านอัคราบริรักษ์สักหน่อย อธิบายเสียยืดยาว แล้วก็ต้องทอดถอนหายใจอย่างหนัก หนูตันหยงอาจจะไม่สบายก็ได้ คงกำลังพักผ่อนเลยไม่รับโทรศัพท์ แม่ว่ามนใจเย็นๆก่อนดีไหม รอให้พรุ่งนี้แล้วตอนเช้าลูกค่อยไปหาหนูตันหยงที่บ้าน แม่จะได้ทำซุปไปฝากหนูตันหยงกับคุณสวงสุดาด้วย มนทชัยมองมารดาอย่างชั่งใจ ห่วงใยสรันรัตน์จนนั่งไม่ติด แต่ที่มารดาพูดก็ถูก หากเธอไม่สบาย แล้วกำลังพักผ่อน อาจไม่รับโทรศัพท์ของเขาก็ได้ ก็ควรจะเกรงใจสักนิด ถ้าเขาคิดจะไปพบเธอในวันนี้ นี่ก็ใกล้จะค่ำแล้ว อีกไม่กี่ชั่วโมง ท้องฟ้าก็มืดมิด เวลานั้นน่าจะเป็นเวลาที่เธอได้พักผ่อน ตกลงครับ ผมเชื่อแม่ ถ้างั้น เขายกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูเวลา ผมคงต้องไปบ้านลูกความ เพื่อนำเอกสารไปให้เซ็นรับรอง แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยไปหาคุณตันหยง ดีลูก ไปเถอะ แล้วมนทชัยก็ขึ้นไปเตรียมเอกสารก่อนจะออกไป ทว่าครั้งนี้เปลี่ยนจุดหมายจากที่ตั้งใจไว้แต่แรก นายอัธวัฒน์เดินคอตกเข้ามาในบ้าน สภาพโซซัดโซเซ จากการดื่มอย่างหนัก ทำให้ไร้มาดนักธุรกิจชั้นแนวหน้าของไทย ชายชรา มีผมสีดอกเราเต็มหัว ทิ้งตัวลงนั่งบนโซฟาตัวนุ่มราคาแพง เขาไม่ได้ดื่มหนักขนาดนี้มานานเท่าไหร่แล้ว ตั้งแต่ตอนที่สรันรัตน์เกิดกระมัง 22 ปีเต็ม ที่ไม่คิดจะแตะต้อง ทว่าตอนนี้ความทุกข์ล้นใจ จนไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ทำให้ต้องหันหน้าเข้าหาเพื่อนยาก เป็นน้ำเมรัยสีอัมพันธ์ มันไม่เคยหักหลังเพื่อนก็จริง แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้น นอกจากเมาแล้วหลับ หากโชคร้าย ก็อาจจะนำพาไปสู่หายนะ ป่านนี้ลูกสาวของเขาจะเป็นยังไงบ้าง หยางโจหมิง คงดูแล้วว่าสรันรัตน์ไม่ใช่หยางเหมยลี่ มาเฟียใจอำมหิตนั่น คงทรมานลูกสาวของเขาให้ตายทั้งเป็น ตันหยงลูกพ่อ ทั้งพ่อและแม่คอยแต่บังคับหนูมาตลอด แต่หนูก็ดีใจหายที่ไม่เคยดื้อดึงเกเร ใส่พ่อกับแม่เลยสักครั้ง หนูเชื่อฟังและทำตาม แม้จะไม่พอใจ แต่หนูก็ไม่เคยปริปากบ่น พ่อรู้มาตลอด แต่ในเมื่อหนูไม่พูด พ่อก็จะให้มันเป็นไปตามที่เห็นสมควร แต่เรื่องนี้ พ่อขอโทษจริงๆนะลูก พ่อไม่เคยคิดจะส่งหนูไปทรมานแบบนี้ แต่ เพราะพ่อเอง พ่อผิดที่เลี้ยงลูกมาแบบผิดๆเลี้ยงทัชชัยให้เป็นคนดีแต่เขากลับร้ายกาจอย่างไม่น่าเชื่อ และพ่อก็ไม่สามารถปกป้องหนูได้พ่อขอโทษขอโทษนะลูกตันหยง ร่างหนาหนักสั่นเทาเพราะแรงสะอื้นน้ำตาของคนเป็นพ่อหลั่งรินออกมาอย่างไม่อายน้ำตาแห่งความเสียใจที่ไม่สามารถดูแลปกป้องลูกอย่างที่ควรจะเป็นคุณคะไปไหนมาหลายวันคะเนี่ย แล้วนี่สวงสุดาได้กลิ่นสุราฟุ้งก็เบ้หน้าหนีเธอวางมือบนบ่าสถานของสามี รู้สึกได้ถึงแรงสะอื้นที่เจ้าตัวไม่คิดจะปิดบังเป็นอะไรไปคะภรรยาที่เขาไม่เคยรักทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ตรงกันข้ามนายอรรถวัฒน์เงยหน้าขึ้นประสานสายตาแดงก่ำช้ำน้ำตาเข้ากับดวงตาที่ฉายชัดถึงความสงสัยตันหยงอยู่ฮ่องกงแล้วนะอ๋อเหรอคะดิฉันก็ว่าเยตันหยงหายไปไหนตั้งหลายวันคิดว่าคงออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆแล้วนี่ทำไมเยตันหยงถึงไปอยู่ฮ่องกงล่ะคะหยางเหมยลี่หนีมากับทัชชัย แล้วเจ้าทัดมันก็ไม่ให้กลับฉันไม่มีทางเลือกจึงจำเป็นต้องส่งตันหยงเพื่อแลกกับความหายนะของตระกูลอัคราบริรักษ์หยางโจหมิงต้องการตัวน้องสาวของเขาคืนในเมื่อไม่ได้เราก็ต้องส่งตันหยงไปแทนแม้สวงสุดาจะเป็นแม่ที่ไม่ค่อยเอาใจใส่ลูกเท่ากับแม่คนอื่นแต่เธอก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ระกำทอดทิ้งลูกได้ลงคอมาได้ยินแบบนี้ก็ต้องตกใจไม่น้อยรู้ดีว่าคนตระกูลหยางมีอิทธิพลและความร้ายกาจมากแค่ไหนสรันรัตน์ต้องไปอยู่ในกำมือป่านี้ไม่ต้องป่นปี้หมดแล้วหรือ คุณทำแบบนี้ได้ยังไงคะดิฉันไม่ยอมนะคะ ทัชชัยต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ อะไรกัน เกิดเรื่องจากตัวเองแท้ๆแต่ให้ตันหยงรับเคราะห์แทนได้ยังไง ทัชชัยอยู่ที่ไหนคะดิฉันจะไปเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไม่มีประโยชน์หรอกถึงเราจะบังคับเจ้าทัดมัน แต่หากเหมยลี่ไม่อยากไปเราจะบังคับเธอได้งั้นหรือคุณเป็นพ่อภาษาอะไร ถึงได้ปล่อยให้ลูกต้องไปทุกข์ทรมานแบบนั้น แล้วเธอล่ะเลี้ยงลูกได้ดีกว่าที่ฉันเลี้ยงหรือเปล่า วันๆฉันไม่เคยเห็นเธอสั่งสอนลูกดีแต่แต่งตัวสวยๆชี้นิ้วสั่งโน่นสั่งนี่แล้วก็ออกไปสมาคมกับเพื่อนของเธอไม่ใช่ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอออกไปทำอะไรนอกบ้านแทบทุกวันเธอออกไปเสี่ยงดวง แต่ฉันก็ไม่พูด เพราะเห็นว่าเธอไม่ได้นำความเดือดร้อนมาให้ฉันสักเท่าไหร่เงินที่ฉันให้เธอเธอก็ใช้เดือนชนเดือนอยากได้อะไรใหม่ก็มาแบมือขอที่ฉันทนก็เพราะตันหยงเพราะลูกคนเดียว ไม่งั้นก็อะไร คุณจะเฉดหัวฉันออกจากบ้านหรือไง ใช่ ฉันก็ไม่รู้จะให้เธออยู่ไปในฐานะอะไร เพราะเธอไม่เคยเอาใจใส่ตันหยงเลย แต่เพราะฉันสงสารลูก ฉันเลยต้องทน แล้วสิ่งที่ลูกชายคุณทำล่ะ มันฆ่ายายตันหยงชัดๆ คราวนี้นายอรรถวัฒน์ยกมือขึ้นรูปหน้า ปฏิเสธความจริงข้อนี้ไม่ได้ เพราะทัชชัยคนเดียว เรื่องทุกอย่างจึงเลวร้ายได้เพียงนี้ ฉันเชื่อว่า หยางโจหมิงจะไม่ทำร้ายตันหยง ผู้หญิงสาวๆ สวยๆ มาอยู่ในมือทั้งคน จะเอาไปวางบนหิ้งหรือไง ถ้าตันหยงกลับมา สงสัย ดิฉันต้องจับใส่ตะกร้าล้างน้ำให้หมดกลิ่นคาว นี่ถ้ามนทชัยรู้เข้า เขาจะยังสนใจยายตันหยงอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ นายอรรถวัฒน์มองสงสุดาเหมือนไม่เคยเห็น ที่เธอมีท่าทางไม่พอใจ เป็นห่วงเป็นใยสรันรัตน์ก็เพราะเรื่องนี้เองกระมัง คงอยากได้มนทชัยมาเป็นลูกเขยจนตัวสั่น น่าสงสารสรันรัตน์มีแต่ทุกข์ทั้งขึ้นทั้งร่อง